อ่ะไล่เลียงมาถึงคู่ที่เก้าแล้วนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับอีกสามคู่ สิงห์ชุมพลนอนุวัฒน์ยิมครับ ประกอบยังรำครับสิบห้าปี นักสู้จากจังหวัดสุรินทร์ครับ หัวหน้าคณะก็คือคุณอนุวัฒน์พดุงโพธนะครับ มีสำราญเดชเกียรติประสานชัยครับเป็นผู้ฝึกสอนเป็นเทรนเนอร์ ยี่สิบสี่ชนะยี่สิบนะครับ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรแม่ ดูแล้วก็ไม่สูงไม่ใหญ่ครับพอดีคำพอดีแข้งครับรูปร่างโครงสร้างนักมวยในดวงใจเขาชอบสมิงเดชนออาวุธยิมครับ ดีกรีในแชมป์รอรุ่นน้ำหนักสามสิบห้ากิโลกรัมภาคกลางครับก็เป็นการป้องกันแชมป์ด้วยครับน้องหนุ่ยครับ
ครับ ส่วนผู้ท้าชิงนะครับ อยู่ฝั่งมุมน้ำเงินนะครับนั่นก็คือพันโทพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับหรือว่าพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับแฝดน้องจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ ชกมาเจ็ดสิบครั้งชนะสาม ชกมาสี่สิบครั้งนะครับชนะสามสิบสี่แพ้หกครั้งนะครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับเป็นหัวหน้าคณะ นักมวยในดวงใจก็คือตะวันฉายนะครับ รุ่นพี่ร่วมค่ายครับแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพ ผลงานล่าสุดของเขาแพ้ให้กับแสกเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายครับพันโทนี่เป็นแฝดน้องของพันเอกนะครับ แฝดพี่ของเขานี่เคยแพ้ให้กับทางด้านสิงห์ชุมพลมาครับ วันนี้มาล้างตาแทนแฝดพี่ครับแล้วก็มีเข็มขัดแชมป์รุ่นสามสิบห้ากิโลกรัมชมรมมวยสยามภาคกลางภาคตะวันออกเป็นเดิมพันด้วยครับ อ่ะมาดูครับวันนี้เข็มขัดจะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะเปลี่ยนเอวครับ เข็มขัดเส้นนี้ใครก็อยากได้ครับ เป็นเกียรติประวัติให้กับตัวเองให้แก่วงตระกูลให้แก่ค่ายมวยของตัวเองครับ ชื่อดีทั้งคู่เลยครับแฟนมวยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ถึงแม้อายุจะแค่ สิบสาม สิบสี่ ขวบนี่แต่ว่าโอ้โห เดินสายทั่วประเทศเลยครับ วันนี้นี่ กองเชียร์ของพันโทโอ้มาเยอะเลยนะครับ เซียนแว่นโคราชครับคุณพ่อของเขาเองครับ รวมไปถึงพระจันฉายครับรุ่นพี่ในค่ายมาเชียร์ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะติดตามครับมวยคู่ที่เก้าของรายการครับป้องกันแชมป์รุ่นสามสิบห้ากิโลกรัมครับชมรมมวยสยามภาคกลางภาคตะวันออก แชมป์ก็คือสิงห์ชุมพล ผู้ท้าชิงคือพันโทครับยกที่หนึ่งครับ
กรรมการประธานสุคนธปฏิภาสครับ จากจังหวัดปัตตานีครับสิงห์อีซ้ายเอาครับบนเวที ซ้ายเป็นของกางเกงสีน้ำเงินครับขวาเป็นของสีแดงครับ สิงห์ชุมพลกับพันโท จัดเต็มเลยครับวันนี้ยูมวย ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับทีมผู้บริหารของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย นำทีมโดยคุณเถลิงอยู่บำรุงครับ ท่านนายสนามคุณธีรยุทธ์ท่านรองนายสนามคุณธรรมนูญครับ ก็นั่งปักหลักลุ้นตั้งแต่คู่แรกครับ แม่เดินผ่านบอกว่ามันโคตรๆครับ ดูแล้วสนุกครับขอบคุณอุปกรณ์กีฬาครับ King Pro Boxing มวยไทยครับ สมานกาเมนค่ายมวย พี เค ครับขอบคุณสจโต้งประจีนครับ อ้าวครับค่อยๆเลาะค่อยๆขยับครับค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆครับ แม่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ เด็กๆไม่มีจริตจักร้านครับมายังไงไปอย่างนั้นแล้วเกมบรรยากาศนี่เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ
แม่ดูอาวุธของเด็กทั้งสองครับ ออกอาวุธแบบธรรมชาติมากเลยนะครับ จังหวะการยืนมวยการวางแข้งเนี่ยมันดูแบบเนียนตาเหลือเกินครับ นี่ฮะแข้งซ้ายของพันโทครับ นี่ซ้ายธรรมชาติจากบึงกาฬครับแต่ว่ามาซ้อมที่พีเคแสนชัยนะครับ ค่ายใหญ่ระดับประเทศแล้วครับ ส่วนสิงห์ชุมพลนี่อยู่ชลบุรีครับ เสียยะเมืองชนคุมมาครับวันนี้ เด็กสุรินทร์ครับแต่ว่ามาซ้อมที่ชลบุรีครับ
นั่น นั่นแหละครับสองค่ายใหญ่เจอกันครับ ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนครับก็ต้องบอกว่า เนี่ยครับขอบคุณหัวหน้าคณะขอบคุณต้นสังกัดนะครับ ที่ส่งมวยดีๆมาร่วมรายการในค่ำคืนนี้ครับเอาละครับหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวมามันกันต่อครับ ตามกันต่อครับยกที่สองครับ คู่ที่เก้าสิงห์ชุมพลป้องกันแชมป์ครับทางด้านของพันโทพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับ
โอ้ยหลอกจิ้มซ้ายเลยครับแม่ กระแทกเอาดื้อๆครับหมัดของพันโท อ้าวครับเผลอไม่ได้ครับซ้ายกับขวาอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับ นอกจากจะแม่นแล้วก็ต้องป้องกันตัวดีๆด้วยครับ จังหวะต้องไม่พลาดไม่หลุดไม่หลวมครับ อ่าครับบี้แล้วครับ สิงห์ชุมพล แม่คล้องแล้วตีไม่ได้ครับ
มากลางเวทีครับ กรรมการประธานกรรมการผู้ชี้ขาด วันนี้พันโทขึ้นเวทีครับล่าแค้นให้กับพี่ชายนะครับพันเอกซึ่งก่อนหน้านี้เคยพ่ายกับทางด้านของสิงห์ชุมพลอ้าวโดนแข้งซ้ายสุดเลยครับ อ่า นั่นแหละครับหลุดหลวมไม่ได้ทะเลอทะล่าไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ
เข้าหลุดเข้าหลวมนี่โดนถีบล้มลงไปครับ จังหวะขาดขาดเกินเกินไม่ได้นะครับทางด้านสิงห์ชุมพล พันโทวันนี้มานิ่งเหลือเกินครับรอหวดแข้งซ้ายครับอ่ะ วงไหนเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับอ่ะขวาคืน เริ่มแล้วครับ เริ่มออกอาวุธกันเข้มข้นมากขึ้นครับ จังหวะวงในครับวงในตีได้ไหมครับสิงห์ชุมพล สิงห์ชุมพลตีได้ไหมครับยังตีไม่ได้ครับ
อ่ะตีไม่ได้ก็แยกมากลางเวทีครับ วงนอกที่ต้องระวังตีนซ้ายแข้งซ้ายของ พันโทเลยครับมาอีกแล้วครับสองดอกมา เตะแล้วเหวี่ยงสะโพกเอาครับ เสียยะสั่งขวางหน้าแล้วนะครับ มา เก็บซ้ายไม่อยู่ในขวาไม่แน่ครับเถิดเทิงแน่ครับเอาครับโยกออกไม่ออก ขยับ ดูการสร้างจังหวะครับดูการสร้างจังหวะ โอ้เป็นมวยเด็กที่เตะซ้ายเก็บจริงๆครับ
แม่ดูครับ หลุดหลวมเข้าไปนี่โดนแข้งซ้ายครับสิงห์ชุมพล เอาแล้วครับหมดยกที่สองครับทีมงานต้องทำการบ้านกันด่วนเลยครับ
ปล่อยตัวยกต่อไปครับ ลุ้นกันต่อครับ
อ่ะยกที่สามแล้วครับเชื่อว่ายกนี้เกมจะเข้มข้นมากขึ้นครับโดยเฉพาะเกมของสิงห์ชุมพลแหละครับแม่ถ้าเกิดช้าเนี่ยจะเข้าล่องแข้งซ้ายแล้วครับ พันโทนี่ฮะรอหวดอยู่แล้วครับเอาแล้วครับยกนี้ต่อยหมัดฟันศอกครับมาแลกกันดีกว่าครับลุยแหลกแล้วครับยกนี้สิงห์ชุมพลเปลี่ยนแผนมาเล่นวงในครับ
เอาละครับเชื่อว่าน่าจะปรับเกมแล้วนะครับ อ่าสองยกที่ผ่านมาครับแข้งซ้ายครับ ออกได้ดีเหลือเกินทางด้านของพันโท ขยับครับเนี่ยครับแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ โอ้โหและเป็นมวยที่สร้างจังหวะได้ดีต้องไม่มีช่องไฟวงในเอาบีบหักเททิ้งลงไป
อ่ะกรรมการงัดขึ้นมาครับกรรมการประธาน เดินชนอีกครับสิงห์ชุมพล รูดมาตีได้ไหมโอ้โหมีลูกป้ายหน้าครับดันหน้าไว้ครับโอ้ ดูความเจ้าเล่ห์ของพันโทครับ แม่ไม่ตกใจนะครับ สิงห์ชุมพลเดินเร็วก็จริงครับ มีลูกถอยมีลูกซ้ายวางโดนหมัดหนึ่งสองเข้าไปครับ
นะยังครับพยายามจะเข้าไปจับตีครับแม่แต่ว่า กว่าจะถึงตัวนี่เจอแข้งซ้ายก่อนแหละครับสิงห์ชุมพล นี่ฮะโดนอีกแล้วครับพยายามต่อยหมัดต่อยหมัดต่อยหมัดเจอแข้งซ้ายครับหมัดกับแข้งครับ เอาละครับ ยกนี้นี่มีอะไรงัดออกมาสู้กันให้หมดเลยครับ
อ่ะยังมีเวลาครับ ใส่เข้าไปขยับหมัดซ้ายหน้ามาเอาแล้วครับถึงตัววงใน กดแขนได้แล้วครับแต่ว่ายังหาจังหวะตีไม่ได้ กรรมการประธานแยกออกมา น่าสนใจน่าติดตามครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปแข้งซ้ายติดบังแล้วครับ เอาแล้วครับ ต้นต้นอาจจะเร็วแต่ว่าถึงตอนนี้เอาแล้วครับสิงห์ชุมพลแค่ขวาโอ้ยแม่หวดปลายคางดอกนี้เกือบไปคุณจะชัย
อ่าครับมุมละครั้งนะครับ ไล่ไปถลุงไล่ไปอัดเลยครับอยู่ไม่อยู่ครับ โอ้ยิ่งมากยกยิ่งเดือดนะครับไม่ใช่ว่าไม่เดือดนะครับ เดินดับเครื่องชนแล้วครับสิงห์ชุมพล โดนซ้ายอีกเอา
นะ แม่เจอกวาดล่างเสียจังหวะไปครับหมดยกที่สามครับ ยังต้องติดตามครับ ผู้มวยป้องกันแชมป์ชมรมมวยสยามภาคกลางภาคตะวันออกนะครับรุ่นสามสิบห้ากิโลกรัมครับ แชมป์ก็คือสิงห์ชุมพลครับผู้ท้าชิงก็คือพันโท
นั่นแหละครับ
อีกสองยกครับจะรู้กันครับว่าแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าครับ
แฝดน้องของพันเอกนะครับ จะแย่งเข็มขัดมาคาดเอวได้หรือไม่ครับหรือว่าเข็มขัดจะอยู่ที่เดิม อย่างน่าสนใจน่าติดตามครับมาแล้วครับทางด้านสิงห์ชุมพลแข้งขวา อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ ทุกอย่างยังเป็นไปได้ ถึงตัว ตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา ลุ้นกันระทึกเลยครับช็อตต่อช็อตนาทีต่อนาทีแล้วนะครับโอ้ยแข้งขวาก้านคออีกแล้วคุณจะชัย
แม่ไม่ธรรมดาจริงๆครับอาครับ ไม่สนครับขอชนอย่างเดียว สิงห์ชุมพล เดินวี่เดินบท แม่ตั้งรับจับทางใจนิ่งมากครับพันโทไม่ตกอกตกใจเลยครับ
ครับ สิงห์ชุมพลเองตอนนี้ก็ถือว่าสู้ยิบตาจริงๆนะครับพยายามเดินเตะเดินต่อยครับแต่ว่าพันโทนี่ วันนี้ต่อยละเอียดยิบเลยครับซ้ายหวดยาวๆแล้วก็ระบบป้องกันตีตัวดีด้วยครับนี่ฮะวงในเข้าไปจับตีก็ตีได้ทีเดียวครับ สิงห์ชุมพล
อ่ะกรรมการแกออกมากลางเวทีครับ ขยับเดินต่อครับมาเปิดเกม ตะลุมบอลครับท่าด่วนชวนแรกแข้งขวาแต่ว่าเนี่ยครับศอกซ้ายหน้าเข้าผิดเหลี่ยมนิดเดียวเท่านั้นแหละครับโอ้โหพันโทอย่างที่หน่วยเรียนไปครับนิ่งมากๆครับวันนี้ครับคุณเจ้าชาย
มีซ้ายจิ้มนะครับ เริ่มจะเล่นกับเกมเริ่มจะเล่นกับเวลาครับเริ่มมั่นใจขึ้นครับ ขณะที่สิงห์ชุมพลก็ระดมใส่ครับแต่ว่านี่ครับ เจอลูกขวางเจอลูกป้ายเจอลูกซ้ายครับ อ่าครับไม่ท้อสักอย่างครับไม่ท้อสักอย่าง ยกสี่ไปปลายยก ใครจะออกก่อนใครจะออกก่อนครับ จับจังหวะกันนิดนึงครับ
นี่ฮะแข้งซ้ายของพันโทก็ยังทำงานได้ดีครับอ้าวสิงห์ชุมพลพยายามจะเด้งตีครับ แต่จังหวะไล่แขนไล่ขาของพันโทนี่ วันนี้นี่ต้องบอกว่าทำการบ้านมาดีมากครับแข้งซ้ายอีกแล้วครับซ้ายถึงก่อนตลอดเลยครับ หมดยกที่สี่
สองนาทีสุดท้าย ให้กำลังใจครับลูกหลานจากสุรินทร์กับบึงกาฬครับสู้กันในศาสตร์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
อ่ะเส้นทางสู่ฝันนะครับ ยกสุดท้ายสองนาทีสุดท้ายครับ โอ้ป้องกันแชมป์ของคืนนี้ครับอ่าแล้วครับทางด้านของสิงห์ชุมพล ขยับถึงตัวอุ้ยเนี่ยครับ อ่าชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลาครับ อ่าขยับเดินไปเดินเข้าไปก็โดนถีบขวา แม่เนี่ยครับ สเต็ปหนึ่งสเต็ปสองแล้วอ้าวมัดมา วงในขวางหน้าเข้าขวายัดเข้าไปยัดเข้าไป เอาละครับยังน่าสนใจครับเกมยังไม่จบเลยครับคุณชัยชัย
อ่ะลุ้นกันต่อครับ เวลาที่เหลือครับ แม่แต่ที่แน่ๆความสุขตกอยู่ที่แฟนๆครับ น่าอยู่มวยไทยแบบนี้แหละครับดูครับ มีความสุขเหลือเกินครับเห็นน้องๆลูกหลานต่อยกันแบบนี้
โอ้
นี่เป็นโอกาสของเยาวชนสายพันธุ์ใหม่ๆครับต้นกล้าที่น่ารักครับ
นะ ใช่ครับโอ้ยังพยายามอยู่ครับ ยังพยายามอย่างถึงที่สุดครับ สิงห์ชุมพล พยายามจะเข้าไปเตะเข้าไปต่อยก็สู้ทุกอย่างเลยครับแม่แต่ว่าพันโทวันนี้นี่ แม่ต่อยละเอียดยิบครับ เน้นทุกจังหวะเลยครับ วงในตั้งแขนไล่ขาป้องกันตัวเสร็จสับเลยครับ
นั่นแหละครับสู้สุดตัวเหมือนกันครับทางด้านของสิงห์ชุมพล ตั้งการ์ดเข้าไปใหม่ครับขยับแข้งขวาติดบัง วงในเนี่ยครับเจอทางด้านของพันโทตั้งแขนเอาไว้ครับ อ่า อ่ายังมีเวลาครับยังมีเวลา อย่าเพิ่งทิ้งการ์ดครับ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจ อ่าไพ่ใบสุดท้ายครับ กับช่วงสุดท้ายเฮือกสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับ สร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ สิงห์ชุมพลครับมา อ่า กลางปีกแล้วครับทางด้านของพันโทครับ เอาละครับเสียงระฆังยกสุดท้ายดังแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็นภาพที่ เรียกว่าสวยงามครับ เป็นภาพที่น่ารักมากๆครับเหนือสิ่งอื่นใดครับ เหนือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ก็มิตรภาพที่ดีๆบนเวทีครับเหนือความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องครับ นี่คือกีฬามวยไทยครับจบแล้วทุกอย่างจบนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของพันโทครับ พักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ